นายกรัน อัฐบุญ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลแม่ทะลบ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ทะลบ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ นายกรัน อัฐบุญ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลแม่ทะลบตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทหน้าที่ของผู้นำอช ได้มีผลงานเชิงประจักษ์ ปรากฏเป็นรูปธรรม และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจากคนในชุมชน อาทิเช่น ภารกิจการประสาน สนับสนุน การสำรวจข้อมูลจปฐ กชชสองคในระดับตำบล การเป็นตัวแทนของคนในชุมชนในการขับเคลื่อนการจัดทำแผน การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอ การส่งเสริมให้เกิดประชาธิปไตยในชุมชน การร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมอาชีพ การส่งเสริมการใช้ทุนในชุมชน โดยการเป็นวิทยากรส่งเสริมอาชีพ และนอกจากนั้นยังมีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นแบบอย่างแก่คนในชุมชน ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และร่วมแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชนตลอดมา
สวัสดีครับ ผมกรัณ อัฐบุญ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ภารกิจโดดเด่นของผู้นำอชสำหรับผมคือ การได้ทำศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้ทั้งในระดับตำบลอำเภอ และหลาย ๆอำเภอที่เข้ามาได้เรียนรู้ที่ศูนย์ ซึ่งได้รับความประสบความสำเร็จได้เป็นวิทยากรในที่ต่างๆ การประสานงานกับชุมชน เราจะประสานงานกับพ่อหลวง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน และนายกอบตและผู้นำท้องถิ่น เพื่อให้งานได้รวดเร็วขึ้นให้งานประสบความสำเร็จ ในฐานะเราเป็นผู้นำมช ชาวบ้านจะได้ประโยชน์เช่น เราส่งเสริมอาชีพทำตัวเป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านได้ดูทำให้ดูอยู่ให้เห็น เช่นเราน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เราก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ด้านการประสานงานนายการันได้ทำงานร่วมกับพัฒนากรเฉกเช่นเงาตามตัวประสานงานทั้งภายในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และนอกอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้น ด้านการแปลงนโยบาย นายการันได้สร้างเครือข่ายการทำงาน จัดทำแผนสำหรับปฏิบัติงาน บูรณาการงานทั้งที่มีงบและไม่มีงบเพื่อประโยชน์ของคนในชุมชน ด้านการทำงาน นายการันเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมคุณภาพชีวิตครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐในหมู่บ้าน เป็นต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนโดยการบริหารจัดการขยะ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ด้านการขยายผลความสำเร็จให้คนอื่น นายการันสร้างพื้นที่ของตนเองให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตด้วยโคกหนองนาโมเดล ผมเป็นเพียงนักพัฒนาภาคประชาชนที่มุ่งมั่น เสียสละจิตอาสาไร้ค่าตอบแทน เพื่อพัฒนาหมู่บ้านและตำบลของผมให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง